และในช่วงเป๊ะเวอร์ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรามีสุดยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็สุดยอดโปรโมชั่นมาฝากกันครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับอยากจะมีผิวพรรณที่ดูดีโดยเฉพาะผิวพรรณที่อยู่บนหน้าตาของเราเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยแรกเลยนะครับที่จะทำให้เราดูดีขึ้นแต่วันนี้นะครับมันมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะล่าสุดปีใหม่ปีนี้เลยนะครับต้องบอกว่าชื่อนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของคนแล้วเขามีดีอย่างไรนะครับเราไปพบกับเจ้าของผลิตภัณฑ์และก็ผู้ที่ใช้จริงด้วยนะครับคุณพัฒน์และก็น้องบิวตี้ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะพี่โก้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าเคล็ดลับความสวยของน้องบิวตี้เนี่ย
ค่ะ <laughs>
คืออะไรต้อง
<laughs>
ค่ะพี่โก้
บอกก่อนว่าเราเจอกันนานมากเนาะ
นานมากแล้วค่ะพี่โก้ตั้งแต่สมัยหนูยังหน้าปลวกๆอ๋อจนเดี๋ยวนี้หน้าเริ่มเปะขึ้นใสขึ้น
เออ ต้องบอกว่า บิวตี้เนี่ยก็มีรางวัลการันตีด้วยมีตำแหน่งอะไรบ้างขอให้แบบว่าคุณผู้ชมได้ย้ำเตือนกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะพี่โก้ ค่ะ ก็บิวได้ตำแหน่งนะคะ เป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบ ค่ะ แล้วก็ Miss Unlimited Sexy Star
อืม เออเพราะหน้ามนดูสวยมากเลยแล้ววันนี้ก็มาเจอเบื้องหลังแห่งความสำเร็จด้วยก็คือคุณพัฒ
ค่ะ <laughs> ถูก ค่ะ
ใช่
คุณพัฒเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ใช่ครับไอ้ตัวนี้นี่คือพิเศษมากเลยครับก็คือ
อืม
มีด็อกเตอร์จากอังกฤษมา
ครับ
ค่ะ
ผลิตสูตรให้
อ
โอ
ใช่
้
ืม
่
ก็คือระดับโลก
ระดับโลกเลย
อืม
ภายใต้แบรนด์นี่ออกเสียงอย่างถูกต้องจะอ่านว่า
Klair
อ๋อ
อ
ใช่
Klair
แปลว่า
ืม
นะครับ
กระจ่างใส
อืม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมคงสงสัยแล้วว่าเราจะเริ่มต้นดูแลผลิตภัณฑ์หรือว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยด้วยโปรโมชั่นอะไรจะเริ่มที่ใครก่อนดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างโปรโมชั่นเนี่ยเอาของบิวแล้วกันเนาะ เพราะของบิวเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้จริงแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่มีปัญหา
ครับ ครับ
เอาคล้ายๆเหมือนน้องบิวนะ
ครับ
เป็นสิวผิวแพ้ง่ายปัญหาใบหน้าหมองคล้ำ อยากจะมีความสว่างกระจ่างใสให้กับใบหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดคุณผู้ชมค่ะ คุณเจอทางเลือกที่ถูกต้องแล้วนะคะ กับผลิตภัณฑ์จาก Klair วันนี้ค่ะด้วยเซรั่มของเขานวัตกรรมเข้มข้น ซึ่งสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็ทาได้แม้กระทั่งผิวบริเวณรอบดวงตา
อื
หนึ่งขวดแบบนี้คุณผู้ชมขาก็จัดโปรโมชั่นนะคะ
ม
ปกติเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท
ครับ
ก็จะลดพิเศษค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น
เลิศเลอ perfect อะลดแบบว่าเกือบพันน่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถูกต้องพี่โก้ค่ะ
เออ
แต่ยังไม่พอ
แต่มันมีกติกามะว่าต้องกี่สายกี่สาย
ถ้า อามีจำกัดสายนะเพียงแค่ ยี่สิบ สาย
โอ้
แต่วันนี้มารายการพี่โก้เดี๋ยวแหมถ้าลดแค่นี้พี่โก้จะแบบอุ้ยน้องบิวทำไมมาลดแค่นี้ได้ยังไงไม่ได้หรอก
เออ เออ
เลยจัดในเรื่องของของแถมมาให้ด้วย
เออเออเออ
นะคะของแถมซึ่งนำมาแถมในวันนี้ก็จะเป็นเซตที่สามารถบำรุงผิวคุณได้อย่างครบทุกขั้นตอน
ครับ
ในเรื่องของการล้างหน้าพี่โก้ค่ะ
อืม
ถ้าสมมติขั้นตอนแรกเราเริ่มล้างหน้าผิดพลาดแล้ว มันไม่สะอาดมันไม่หมดจด
ครับ
พังตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
เขาบอกว่าสำคัญที่สุดเลยการที่ต้องเคลียร์ผิวพรรณก่อนเนาะอืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เรานำมาแถมก็คือโฟมล้างหน้าจาก Klair
ครับ
ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรที่ผสมทั้งไข่มุกและก็โสมด้วยนะคะทำความสะอาดได้อย่างหมดจดแม้กระทั่ง
อืม
พวกรองพื้นต่างๆ อายไลเนอร์นะคะ เครื่องสำอางที่บอกกันน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ แปดร้อย บาท
ให้ฟรี
แจกฟรี
แถมเลย
ฟรีเลย
แถมให้เลยวันนี้นะคะ
โอ้ยเลิศโอ้โหเท่าไหร่แล้วเนี่ย
คุ้มนะคุ้มนะ
ผมสิตอนแรกสองพันแปดแล้วก็แถมอีก
อันนี้แถมแปดร้อยแล้วพี่โก้แต่ยังไม่พอ
สามพันหกแล้วนะเออ
ยังไม่พอนะ ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าจะจัดแถมให้อีกนั่นคือในส่วนของครีมกันแดด ล้างหน้าแล้วบำรุงแล้วหากคุณไม่รู้จักการป้องกันผิว
อ๋อฮะ
ผิวคุณก็จะไม่ได้สวยใสสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ผิวคุณจะสวยใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะเราจะแถมในส่วนของครีมกันแดดให้คุณไปนะคะ
โอ
ครีมกันแดดจาก
้
Klair ซึ่งเรามีทั้งหมด สอง สูตรนะคะ มีแบบมี
เออ
glitter และไม่มี glitter ให้เลือกใช้ง่ายๆ ถ้าวันไหนคุณอยากออกไปข้างนอก คุณอยากให้ผิวคุณดูใสสวยเด้งเป็นประกาย
เออ
แนะนำว่าใช้ตัวที่มี glitter หรือถ้าวันไหนคุณแบบว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้แบบว่าต้องการความสวยใสเด้งมากมาย
เออ
แต่อยากได้ความเนียนนุ่มนะคะ แนะนำเป็นสูตรแบบไม่มี
อือฮึ
glitter
อ
ตัวนี้ก็มูลืค่า
ม
แปดร้อย บาท แต่ขอนิดนึงได้ไหมอ่ะ ถ้าแถมสองตัวนี้พร้อมกันอาจจะแบบว่าเราต้องรับภาระการขาดทุนเอาไว้
อ่
เพราะฉะนั้
เดี๋ยวนะ
า
น
เธอเธอขายแบบเธอแถมขนาดนี้เลยเหรอ
แถมเลยพี่โก
แถมเลย
เออเลิศอ่ะ
้เปิดตัวร้อนแรง
พี่
เราแถมแบบกระหน่ำ
กี่สายนะ
ยี่สิบสาย
ยี่สิบสาย
ยี่สิบสายเท่านั้น
เท่านั้น ถูกต้องพี่โก้ค่ะ
สรุปยี่สิบสายจะได้ทั้งหมดของคือสามชิ้น
สาม
สาม
ถูกไหม
ชิ้นค่ะ
ชิ้น
ก็คือมีเซรั่มมีโฟมแล้วก็มีกันแดดให้เลือกระหว่างมี
อืม ใช
glitter กับไม่มี
่
ใช
glitter
ถูกต้องค่ะ
่
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเซตหนึ่งคือ สี่พันสี่ร้อย บาท
สี่พันสี่ร้อย บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่
แต่จ่ายเพียง
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
เลิศเบอร์โทรอะไร
อืม เบอร์โทรนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นั่นเองค่ะอืม
ก็คือว่าถ้าเกิดไปสายที่ยี่สิบเอ็ดปุ๊บก็เป็นราคาปกติ
ใช่พี่
ใช
นะอ่ะเรามาเริ่ม
่
โก้
ต้นเลยดีกว่าว่าสมมุติว่าเราอยากจะดูแลบำรุงผิวตัวนี้ตัวไหนช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
คืออย่างตัวเซรั่มเนี่ยนะครับก็คือจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของหน้า
อืม
คือแต่เดิมพัดเนี่ยเอ่อก่อนที่จะมาทำสินค้าตัวเนี้ยก็ทั้งคุณแม่ก็มีปัญหาบนใบหน้าเหมือนกัน
ครับ
ทั้งริ้วรอยทั้งฝ้ากระจุดด่างดำ
อ๋อฮะ
คือเป็นแล้วก็ค้นพบว่าสั่งครีมมาหลายตัวมากเลยแต่มันไม่ซึมพี่
อืม
มัน
เหนียวเหนอะหนะ
มันเหนียวเหนอะหนะอยู่บน
อืม
อืม
กองอยู่บนหน้าเลยไม่ซึม
รำคาญ
ไม่เห็นผลเนาะ
ตัวเราเองก็หน้าพังเหมือนกันเพราะเรียนมหาลัย
เออ
ทั้งสอบทั้งเดินระหว่างตึกแดดร้อนมากขับรถด้วย
อืม <chuckles>
เออ
ค่ะ
โอ้คราวนี้ยิ่งโสมโสมทางบ้านเลยพี่
เออ
อืม
ก็ได้รู้จักด็อกเตอร์คนหนึ่งก็มาทำได้เขาให้เขาผลิตสูตรให้
ครับ
ค่ะ
อืม
จนมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ
อื
ก็
ม
ม
ภูมิใจมากเพราะว่าใช้แล้วหน้ากระจ่างใสขึ้น
ครับ
อืม
ใช่เห็นผลไวมากแล้วก็หน้าเนี่ยซึมไวแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เออทุกคนซื้อไปแล้วมั่นใจได้เลยว่าเออจะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ครีมที่ทาเนี่ยไม่มันจะไม่กองอยู่บนหน้ามันจะ
อืม อืม ค่ะ เออ
มันจะซึม
ถูกเพราะว่าบิวเนี่ย
ใช่
อืม
ได้สังเกตถึงพัฒนาการของคุณพัฒน์ในช่วงแรกๆเนี่ย ตอนแรกเราเราได้พูดคุยกัน คือคุณพัฒน์จะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายมากๆเห็นคุณพัฒน์เคยเล่าว่าแค่เกสร
อืม
โอ้
ดอกไม้ ก็แพ้จนแบบผื่นขึ้นหน้า
ผื่นขึ้นละ
แล้วเขาเป็นภูมิแพ้ด้วยพี่โก้
โอ้เราเข้าใจเลยคนที่แบบแพ้ง่ายๆแล้วแบบเจอผลิตภัณฑ์ที่มันใช้สำหรับคนที่ขนาดแพ้ง่ายยังใช้ได้เนี่ย
ถูกต้อง อืม ค่ะ ใช
มันดี่มากแสดงว่าในนี้เขาต้องมีส่วนผสมของอะไรที่มันแบบเลอค่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับในเซ
อืม
ใช่ตัวนี้นี่คือมีใบกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์ตัวนี้คือสารสกัดเนี่ยคือ
รั่ม
มาเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะเลย
เออเลิศแล้วใบกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์เนี่ยมันแตกต่างยังไงหรือมันดียังไงครับ
ใช่แล้วก็ คือมันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็เต่งตึงคือกระจ่างใส
อืม
โอ
คือช่ว
้
อืม
ยได้แบบทันทีเลย
ด้วยสารสกัดของเขามันค่อนข้างที่
ครับ
ใช่ค่อนข้างจะเข้มข้น
จะเข้มข้นเนาะ แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศที่มันมีการ
อืม
ใช
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย
่
ครับเพราะว่าอย่างครีมทั่วไปมันก็จะซึมง่ายไอ้ยซึมยากแต่เซ
อืม ค่ะ ซึมยาก
ยาก
รั่มเนี่ยมันจะซึมได้เร็ว
เหนียว ถูกต้องค่ะพี่
อืม
นะครับแล้วตัวนี้ยังมีตัวอะไรอื่นอีกไหมในนี้
โก้
มีคอลลาเจนแล้วก็มี
ค่ะ
อือหือ
ไข่มุกพี่โก้คือในตัวไข่มุกเนี่ยพอเราทาปุ๊บ
ค่ะ
หน้าเราเนี่ยจากที่หมองๆคล้ำๆเนี่ยคือมันจะกระจ่างใสขึ้นมาเลยมันจะวิ้งเป็นออร่าขึ้นมาทันทีพอคืนนี้ทาปั๊บพรุ่งนี้นี่คือแบบ
อืม อืม
วิ้
คือแบบว่า
มีหน้าแหละ
งเลย
มันช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะ
ใช
ถูก
ไข่มุกอะเนาะ
่
ตอนแรกบิวแบบว่าบิวคิดไปเองนะจากตอนแรกที่ได้ทดลองทาตัวนี้
เออ ไหนมาสัมผัสเนื้อครีมกันหน่อยซิเออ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 
เดี๋ยวให้พี่โก้ดูนะคะว่า คือมันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เนี่ย
ว่าเป็นยังไงบ้าง เออเออ
ตอนแรกบิวคิดเอ๊ะบิวคิดไปเองหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราทาไปครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าผิวมันจะฟูขึ้น ตึงขึ้นแล้วกลิ่น
แค่กลิ่นฉันก็ชอบแล้วว่ะเออกลิ่นกลิ่นเลิศมากกลิ่นเนี้ย
ถูกพี่โก้กลิ่นจะดูแบบธรรมชาติกลิ่นไม่ได้มีกลิ่นหืนกลิ่นนั้น
กลิ่นผู้ดีผู้ดีแล้วก็แบบว่าเนื้อครีมเนี่ยก็คือแบบว่าให้ความชุ่มชื้น
ค่ะ
ใช
นะแล้วก็แบบว่าซึมง่าย
่
อืมแต่กลิ่นอะ
ซึมง่าย
กลิ่นเลิศเออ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 
ถูกพี่โก้ซึ่งตัวนี้ไปบอกเลยว่าเป็นตัวที่บิวประทับใจมากที่สุดเพราะว่าในเรื่องของการทาเซรั่มเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าบิวเป็นเด็กอีสานเด็กร้อยเอ็ด
อืม อืม
คือด้วยความหมองคล้ำของตัวบิวเนี่ยกับผิวหน้ากับผิวกายทุกอย่างโดนล้อตลอดเข้ามากรุงเทพแรกๆอุ้ยกาค่าพริกบ้างแหละข้าวนอกนานู่นนี่นั่นบ้างแหละแล้วสิวก็เยอะ
อืม ก็ดูสภาพเธอเนี่ย before after อ่ะอุ้ยตายแล้ว
<laughs> พังมากคุณผู้ชม
เหมือนไปขุดมาจากที่
ถูกพี่โก้
บ้านเชียงอะเนาะแล้วขึ้นมาหล่อใหม่
<laughs> เหมือนเหมือนโดนแบบว่าฝุ่นเหมือนโดนดินพอกเอาไว้แต่พอใช้ตัวนี้คือเหมือนโดนกระเทาะออก
เออ เออ
คือผิวมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นแต่บิวบอกเลยนะว่ามันไม่ได้แบบพลิกแบบเปลี่ยนแปลงภายในวันสองวัน
อืม
คือตรงนี้ในเรื่องของส่วนผสมอย่างที่คุณพัดบอกว่ามันมาจากธรรมชาติและมันปลอดภัยจริงๆบิวก็อ่ะโอเคค่อยๆใช้บิวอยากที่จะสวยแบบถาวรมากกว่าสวยวันสองวันแล้วหน้าพังในอนาคต
ปลอดภัยไง เออ ก็ต้องใจเย็นๆ
ถูกต้อง
ใช่
เนาะเออ
ใช้มาเรื่อยๆจนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้เพื่อนในมหาลัยเริ่มทัก
ใช
เริ่ม่มีการเปลี่ยนแปลงใบหน้าเริ่มดีขึ้นจนทุกวันนี้คุณผู้ชมค่ะซึ่งประทับใจมาก
อืม อันนี้คือตัวแรกคือหัวใจเลย
ใช่
ค่ะ
เป็นพระเอกนางเอกของทางบริษัทเลย
ใช
ค่ะ
่
นะครับและตัวกันแดดล่ะตัวกันแดดตัวนี้เนี่ยมันมันมีคุณสมบัติอย่างไรและมันช่วยในเรื่องของ เอส พี เอฟ ยังไงบ้างครับ
ใช่ตัวกันแดดเนี่ยคือ เอส พี เอฟ หกสิบพี
โอ
เอ บวกบวกบวก
้
อืม
คือใช้แล้วมั่นใจแน่นอนว่า
ลด
คืออยู่ได้ทั้งวัน
เออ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 
คือทาครั้งเดียวแล้วคือไม่เหนียวเหนอะหนะ
ไหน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 ขอเทียบหน่อยสิ
อันนี้ให้ให้คุณโก้ลอง
อันนี้แบบมี glitter หรือมีไม่ glitter
อันนี้จะไม่มี glitter
ไม่มี
ค่ะ
อันนี้
glitter
ค่ะ
เออ
ให้ทากันให้ดูเลย
คือ มันจะซึมเร็วพี่โก้ค่ะด้วยเทคโนโลยีนาโนของเขาเนี่ยคือมัน smooth ไปหมด
คือ
เฮ้ย
เลย
ซึมเร็วซึมเร็วจริง
ค่ะมันจะไม่กองอยู่บนเนื้อผิว
เออ
ใช่แล้วคือมีสารสกัดจากไข่มุกคือทาปั๊บเนี่ย
ถูก
คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม ขาวขึ้นด้วยนี่เออมันจะแบบว่า
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือนแบบคล้ายๆกับบีบีเหมือนอะไรอย่างนี้เนาะมันทำให้หน้าขาวขึ้นแล้วเวลาตบแป้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบหน้าสว่างกระจ่างใสแล้วแบบมี
ใช่
glitter ล่ะ
อ่า นี่พอพอมี glitter ปุ๊บอันนี้สมมุติว่า
ไหนพี่ ดูอีกฝั่งหนึ่งสิ อืม
อ่ะ คนนี้ใครไป
เออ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 
อืม
งานปั๊บเนี่ย
ค่ะ แล้วพี่โก้ลองดมดูกลิ่นดูนะคะ
กลิ่นก็คือจะหอม
กลิ่นจะไม่เหม็นจะมีความ
และที่สำคัญ
อื
หอม
คือ
ม
ไม่มัน
อืม
พอสมมุติว่าเอ้ยวันนี้อากาศร้อนบ้านเราอากาศร้อนมากเลย แต่ทากันแดดไปของบางคนเนี่ย
อืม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 
เป็นคราบแล้ว
นี่ ค่ะ
ใช้ไม่ได้
เออคือแบบว่า
glitter จะให้ความสว่างมากกว่า
แล้ว glitter ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบกากเพชรแบบว่าติดกระดาษแข็งนี่เนาะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ถูกค่ะ
ใช
คือแบบว่ามันแบบมันระยิบ
่
มันจะมีความวิงวิง
ระยับแบบกำลังสวยถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยต้องชอบกันเยอะนะเอาเป็นว่าหลังจากที่เราทาเอ่อครีมแล้วตอนกลางวันคุณจะต้องทากันแดดนะครับส่วนโฟมล้างหน้าล้างเป็นประจำอยู่แล้ว
ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช
ค่ะ
แล้วโฟม่ล้างหน้าก็มีส่วนผสมของไข่มุกเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็โสมด้วย
ใช่ เป็นโสมด้วย แล้วที่สำคัญยังมีอะโลเวล่า
จ้ะ โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แพ้แน่นอน
้
แล้วก็
อืม
เออ
ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมของเธอถึงขายดี ของโอเคทีเดียวเอาอย่าง
<laughs>
<laughs>
นี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ
ค่ะ
ยี่สิบสายฉันว่าสายก็คงจะแบบว่าเนืองแน่นไอ้นั่นนะขออีกสักสิบสายได้ไหม
ค่ะพี่โก้ ค่ะ
ขอเป็นสักสามสิบนะ
<laughs> คือ บิวไม่บิวไม่มีอำนาจนะวันนี้
เออ ขออีกสักสิบ
คือ
ต้องต้องขออนุญาตคุณพัดนะ
มันยากมากอ่ะ พิเศษ
ค่ะ
สิบสาย
เออ
เนี่ยเพิ่มอีกสิบสาย
เออ เพิ่มอีกสิบสายเป็นสามสิบเพราะฉันเชื่อว่ารายการฉันคนดูเยอะ ดัง
ใช
ค่ะ
นั้นเนี่ยขออ่นุญาตให้พูดโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งสรุป สามสิบ สายนะเพิ่มอีกสิบ
อ่ะสามสิบสาย
ค่ะ
สายนะโทรให้ทันจ้ะ
เท่านั้นนะครับ
ค่ะก็คือโปรโมชั่นนะคะวันนี้มาจากโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าแพ้ง่ายเนาะ
คือ อือหือ
เป็นสิวมีริ้วรอยแห่งวัยปัญหาใบหน้าหมองคล้ำคุณอาจจะเคยใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างแล้วไม่เห็นผล
ครับ
นะคะหรือว่าต้องใช้หลายๆเซตวันนี้บิวอยากให้คุณเปิดใจทลายกำแพงที่มีอยู่ในใจของคุณเนี่ยลองดูเพราะว่าบิวใช้แล้วบิวเห็นผลหลายๆคนใช้แล้วเห็นผลชัดเจนนะคะกับวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะเซรั่มจาก Klair ปกติหนึ่งขวด สองพันแปดร้อย บาทค่ะวันนี้มาลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นแต่พิเศษมากกว่านั้นนะคะเฉพาะวันนี้นะที่พี่โก้ขยายสายให้เป็นสามสิบ
ครับ เออเออเลิศเลิศเลิศ
สายนะคะ คุณได้รับของแถมไปเลยนะคะเป็นโฟมล้างหน้านะคะสูตรไข่มุกผสมโสมนะคะซึ่งสามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดและเป็นตัวบำรุงผิวด้วยนะคะมูลค่า แปดร้อย บาทไปฟรีๆหนึ่งขวด
ครับ
ยังไม่พอนะคะวันนี้ก็ยังมีในส่วนของครีมกันแดดนะคะซึ่งเรามีทั้งหมดสองสูตรมีสูตรแบบมี glitter หรือไม่มี glitter อันนี้คุณต้องเลือกเอาเองแล้ว
มีเพชรกับมีธรรมดาเออ
ถูกต้องนะคะก็มูลค่า
อ่า
แปดร้อย บาทสรุปง่ายๆคุณได้สินค้าไปทั้งหมดสามชิ้นจากราคาปกติ
ครับ
สี่พันสี่ร้อย บาท
เหลือ
เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ้าวโทรเลยที่เบอร์อะไรครับ
โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะคะหรือว่าจะติดตามผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆได้ที่ไหนบ้างคะคุณพัฒขา
สื่อโซเชียลได้เลย ที่ search Google search ทาง Facebook ได้เลยครับ Klairofficial K L A I R O F F I C I A L ครับ
อือหื ครับคำถามสุดท้ายแล้ว ผลิตภัณฑ์มีอย.เรียบร้อย
เรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
ปลอดภัย
ปลอดภัย
แล้วก็จัดส่งเป็นไงต้องเสียตังค์เพิ่มอีกไหม
ไม่เสียครับฟรี
ถูกเดี๋ยวบางทีแบบว่าคิดถูกๆแต่เป็นคิดค่าชาร์จ
<laughs> เดี๋ยวมาคิดค่าส่ง
ไม่ไม่
ค่าส่งฟรี
แพง
ไม่ฟรี
นะ อ่ะสามสิบสายโทรไปให้ทันนะครับ ตามเบอร์หน้าจอนี้เลยแล้วกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพันธ์แล้วก็น้องบิวตี้มากๆเลย ที่มามอบโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวดีๆครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลดนะ
เป๊ะจริงพี่โก้
<laughs>
เนี่ย
เนียนมาก
ผิวมันแบบสว่างเลยนะ
แล้วมันหอมนะ
เลิศอ่ะ
พี่โก้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเลิศ